สวัสดีครับ อยู่กับผม Nu Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
รวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย
โอเคแล้วครับก็กลับมากันต่อครับ ผมก็จะไปเก็บชิปปิ้งหลังจาก อี พี หนึ่งครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปเชิญชมกันเลยครับ ผม เออขออภัยนะที่มันมีเสียงรบกวนนะครับ ผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยครับ อีกชิปปิ้ง เฮ้ยมีเสียงรบกวนนะครับ เก็บครับชิปปิ้ง ดังพอไหมครับ โอเค ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มมืดแล้วนะ เราได้เวลาฉากบู๊กับ monster นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อ๋อมาแล้วสี่ อ่ะโอเค แล้วเราได้เวลาบู๊กับ monster แล้วครับ ไม้เรามีกี่อันเนี่ย อืมตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ แกะไม่มีเลย แกะ ไอ้แกะ ไอ้แกะอยู่ไหน เราไปฆ่าม้ารอก่อนกันเลยนะ ตายซะจะมา ผมได้ตัวนี้ อืมอืมขอโทษนะ มาฮ่าฮ่า โอเคครับ ปุ๊บหนึ่ง ปุ๊บสองสาม นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว monster monster เราขาดเนื้อ อืม ไหนว่า monster เรานะ เราก็ต้องรอก่อนยังไงมาแล้วสเกล น้องเกลครับน้องเกล skeleton skeleton โอเคตายไปที่เรียบร้อยครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสองตัวนี้ ไปกันต่อเลยครับ ต่อไปก็น้องหมูครับ เสร็จละ อือ อี พี นี้ผมขอเล่นสั้นๆแล้วกันครับ อือ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เอาละครับกลับมาครับ น้องน้องเดี๋ยว อือน้องเปอร์น้องเปอร์เออ มาน้องเปอร์น้องเปอร์น้องเปอร์ ไม่เอาแล้วโอ้ What the fuck มาเลย skeleton อ่า ไปเถอะ ใครจะไปกันแน่ ไป ไม่นะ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  เกลียด creeper จังเลย ระเบิดสิเพื่อน โอ้โห เหล่า monster ทั้งหลาย เก็บของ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  เก็บของก่อน เราจะมาสร้างบ้านดินกากๆกันนะครับ แล้วก็ up level บ้านนะครับ อี พี นี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมต้องไม่ stop แล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย skeleton ทอง โอ้ย มาดิน้อง มา พิงพิงพิง เฮ้ยขึ้นมาดิ โอ้ยกาก มันไม่กล้าขึ้นน่ะ ขึ้นมา เออขึ้นมาเลยเอออย่างนั้นแหละเออ ไม่ขึ้นมาวะ ขึ้นมาเด็กจะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหม โอเคโคตรกากเลยนะครับ เราก็เริ่มอัพบ้านเราเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอ stop นะครับ โอเคครับก็กลับมากันต่อครับตอนนี้ก็เช้าไม่ได้โกงครับ เอาในแกะผมดูแล้วปั๊มเลเวลจนเลเวลสี่ครับ สู้กับมอนตั้งนาน creeper ระเบิดเลย นี่ครับแล้วผมก็ได้รองเท้าทองมาจาก skeleton นะครับ นี่ก็ขนแกะสามอันที่เพียงพอที่จะ craft เตียงนอนนะครับ กดทรายไปทำอะไรเหรอกระจกมั้ง ไม่รู้อะขุดไปให้เล่น นี่คือเกาะร้างนะครับ ซีดที่คุณอยากได้ครับ ตัวใต้ล่างคลิปนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันคือซีดอะไร แต่ที่รู้ๆน่าจะมีปราสาทดันเจียนนะ น่าจะมีสิถ้าเกิดเป็นแบบนี้ โอ้เจอวัวอีกแล้ว ดาบไม้ดีกว่า เจ้าวัว วัว ตอนนี้เราก็รอให้ต้นไม้โตกันนะครับ เดี๋ยวผม ทำอะไรหรือ จึ๊บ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 อ๋อง่าย ครับอะไรเนาะ ได้ไม้แล้ว อันนี้เผาอะไรดี อันนี้ก็น่าจะเป็นเผาพวก นี่ก่อนนะ โอเค เราไปหานี่กันเลย เหล็กโอแหลกแหลก โอ้ไม่มีไฟเหรอเพื่อน น่าจะมีเหมืองนะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ทำไมถึงไม่มีไม้วะ โอ้มืดเกินไป เมื่อไหร่ต้นไม้เราจะโตโหโหโห ไม่ นะไม่นะไม่นะ โอ้ยจะโตแล้ว โอ้โหพูดปุ๊บโตปั๊บเลย แสดงว่ามันรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะสืบลูกหลานแกให้เพื่อน เท่าที่แกทำดีกับฉัน ฉันจะสืบทอดลูกหลานแกให้ ต้นไม้สีขาว อืม โอเคหมด มีต้นไม้อีกไหมที่จะโตยังนะ ต้นนี้ดีมากรู้รู้ว่าเราอยากต้องการมัน อืมอย่าทึบ อย่าทึบ อย่าทึบ ได้อะไรมา อืม อืม อืมทุบออกให้หมด โอเค ขุด แล้วก็ขุด ขุด ขุด ไม่ใช่ขุดดิ วางบล็อก เออ โอ้ อ๋อ ได้ชิปปิ้งมาแล้วเหรอ แจ้ เอ้ย แจ้ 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 แจ้อยู่ไหนวะ นี่ไงแจ้ เลเวลกากนะครับ วิ ครับผิด ช่างมัน ได้เตียงนอนมาแล้ว ดีใจสุดๆ เราได้เตียงนอนมาแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะคราฟอันนี้ ทอช ทอช บ๊อบ ทอช ตามด้วย อะไรดี ไม่มี อ๋อ เก็บของ ไปหรือยังได้แล้ว แปดอัน ต่อไปก็เนื้อวัว ไม่รู้อะ ต่อไป กล่อง ต่อไปก็ประตูหรือ สามบาน ดี อือ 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 ดึบ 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 น่าจะพอนะ ชิปปิ้ง สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นแค่การสร้างบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บ้าน ของผมนะครับ แต่ยังไม่ลาครับ บ้าน น้อยๆของเรานะครับ อะไรอะ ข้าเกลียดวิลเลจเจอร์ ที่มันเป็นซอมบี้ เจ้าจงตายด้วยน้ำมือเขาซะ What the fuck อันนี้ใครระเบิดเนี่ย อ๋อ creeper ชิบหาย ชิบหาย อย่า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  อย่านะอย่านะ ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ ต่อกลับ นี่ อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ฮู้ฮู้